ลองนะครับ ผมเอาไอ้รถผมไปใส่กล่องมา วานผมเลยใส่กับเพื่อนนะ ตอนที่ที่เมื่อซื้อมา ผมรู้ใส่กับเพื่อนเมื่อวาน อ๋อให้มันขี่ไปโรงพยาบาล วันผมยังทำไม่เสร็จผมยังทำไม่เสร็จเนี่ยเมื่อวานไปโรงพยาบาลก่อน ผมเลยให้มันขี่ให้มันดูว่าเสร็จเนี่ย
อะไรล่ะ
ครับ
นะ
ครับ
อะไรล่ะ
ใส่ของ ใส่นี่เลย
รถมันเป็นอะไร
ใส่กองมา เป็นอะไรของแก มันเป็นอะไรหนูก็ใส่กองมาเมื่อวาน